สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนทำกิมจินะคะ กิมจิเป็นผักดองของเกาหลีนะคะ อร่อยแล้วก็ทำง่าย สามารถทำกับเนื้อย่างหรือว่าทานกับมาม่าเกาหลีก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้คือผักกาดขาวนะคะ ปุ้ยซื้อมานะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำผักกาดขาวไปดองกับน้ำเกลือค่ะ ก่อนที่เราจะมาผสมหมักกับกิมจินะคะ ปุ้ยใช้น้ำเปล่าประมาณ 2 ลิตรต่อเกลือ 1 ถ้วยตวงนะคะ ปุ้ยใช้เป็นเกลือป่นค่ะ จากนั้นนะคะก็ละลายเกลือป่นกับน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะคนจนกว่าเกลือป่นจะละลายค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะดองผักกาดขาวก่อน เพื่อที่ทำให้ผักกาดขาวเขามีความเค็มนะคะ แล้วก็เป็นการถนอมผักกาดขาวของเรานะคะ ไม่ให้เขาบูดนะคะ เวลาเรานำไปดองค่ะ ปุ้ยก็จะนำผักกาดใส่ลงไปในน้ำเกลือเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแช่ผักกาดขาวในน้ำเกลือประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่าเขาจะสลดลงไปนะคะ ปุ้ยก็จะกดเขาลงไปให้มิดแบบนี้นะคะ ให้จมน้ำนะคะ แล้วก็หาภาชนะมาวางทับอีกทีนะคะ เพื่อที่เขาจะได้จมน้ำลงไปเสมอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของแป้งเปียกค่ะ แป้งเปียกก็คือเราจะทำเป็นในส่วนของเชื้อดองนะคะ เพื่อที่จะทำให้กิมจิของเรามีรสเปรี้ยวนะคะ ปุ้ยใช้แป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยตวงค่ะ กับน้ำเปล่า 350 ml นะคะ หรือว่าใครมีเป็นแป้งข้าวเจ้าก็สามารถใช้แป้งข้าวเจ้าแทนได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียว ก็สามารถใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด หรือว่าแป้งชนิดอื่นได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าแป้งชนิดอื่นนะคะ เขาก็จะทำให้กิมจิของเรานะคะ เปรี้ยวช้าลงจากที่ 1-2 วันทานได้นะคะ เราก็ต้องรอไปประมาณ 4-5 วันค่ะ เขาถึงจะเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครอยากได้กิมจิที่เปรี้ยวไวๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนจนแป้งละลายนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตั้งไฟ เพื่อที่เวลาเรานำไปกวนตั้งไฟเนี่ยจะได้กวนง่ายนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ด แนะนำให้กวนด้วยไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่ก้นกระทะของเรานะคะ จะได้ไม่ไหม้นะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวแป้งเขาจะไหม้ติดก้นกระทะนะคะ หลังจากที่กวนมาสักพักนึงนะคะ แป้งก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนจนกว่าแป้งเขาจะเหนียวเป็นแป้งเปียกเลยนะคะ ตอนนี้แป้งเริ่มสุกทั่วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะกวนไปอีกสักแป๊บนึงนะคะ เพื่อที่ให้เขาแห้งกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ ปุ้ยก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไป ผสมกับเครื่องปรุงอื่นเนี่ย เราต้องทำให้เขาเย็นก่อนค่ะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผักเขาจะตายนึ่งได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสม 4 อย่างมาปั่นรวมกันนะคะ ก็จะมีหัวไชเท้า 200 กรัมนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ปั่นง่าย แล้วก็แอปเปิล1ผลค่ะ ปุ้ยมีแอปเปิลสีแดง ปุ้ยก็ใช้สีแดงนะคะ เพื่อนมีสีเขียวหรือว่าจะเป็นสาลี่ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ กระเทียมแกะเปลือกออกนะคะ ประมาณ 12 กีบ แล้วก็ขิงตำละเอียด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่หัวไชเท้าลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ ตามด้วยแอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็เอาไส้ออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้ปั่นง่ายนะคะ ถ้าใครมีเป็นสาลี่สามารถใช้สาลี่ได้นะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ จะใช้เป็นสับเป็นตำเป็นบดก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อช่วยให้เครื่องปั่นเขาทำงานง่ายนะคะ จากนั้นก็จัดการปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เราจำเป็นต้องใส่ผลไม้ลงไปด้วยนะคะ เพื่อทำให้กิมจิของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของผลไม้นะคะ แล้วก็ มีรสชาติที่เปรี้ยวอร่อยนะคะ ไม่ใช่แบบเปรี้ยวแบบบูดนะคะ เพราะฉะนั้นผลไม้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าปุ้ยเคยทำแบบไม่ใส่แล้ว กิมจิครั้งแรกของปุ้ยเหมือนบูดเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างน้ำเกลือออกจาก ผักกาดที่เราแช่ไว้เลยนะคะ เนื่องจากเราแช่ผักให้เขาสลดหรือว่าให้เขามีน้ำเกลือแทรกเข้าไปในผักเนี่ย ใช้เวลานาน 4-5 ชั่วโมง เราก็เลยจำเป็นต้องล้างน้ำเกลือออกนะคะ เพื่อลดความเค็มเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราหมักกิมจิในเครื่องปรุงที่เราจะเตรียมไว้เนี่ย เราจะต้องใส่เกลือป่นอีก1รอบนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำสะอาด เอาน้ำเกลือออกแล้ว เราจะผึ่งผักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำมาหมักกับเครื่องปรุงเนี่ย น้ำเขาจะได้ไม่ผสมกับเครื่องปรุง ทำให้เครื่องปรุงกิมจิของเราไม่เข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะผึ่งไว้จนกว่าผักจะสะเด็ดน้ำจนหมดค่ะ เครื่องปรุงกิมจิและผักที่เราใช้วันนี้ก็จะมีต้นหอมซอย 200 กรัม หัวหอมใหญ่ซอย 1 หัว แตงกวา 200 กรัม หั่นเป็นท่อนๆ ปุ้ยเอาไส้ออกนะคะ แครอท 200 กรัม หั่นเป็นท่อนๆเหมือนกันค่ะ เกลือป่น 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลี 30 กรัม ปุ้ยสั่งซื้อมาจากใน Shopee นะคะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูแอปเปิล 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีน้ำส้มสายชูแอปเปิลสามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูแบบธรรมดาได้ค่ะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชา ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมักกันเลยนะคะ ใส่แป้งเปียกที่เราเตรียมไว้ลงไปในชามผสมเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแอปเปิลปั่นนะคะ ที่เราปั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็พริกป่นเกาหลีนะคะ พริกป่นเกาหลีปุ้ยซื้อมาจาก Shopee นะคะ ตามเว็บออนไลน์ Shopee Lazada มีขายนะคะ ปุ้ยซื้อมาถุงนี้ 30 กรัม ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 30 บาทค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ผงชูรส เกลือป่น น้ำส้มสายชูแอปเปิลค่ะ แล้วก็น้ำปลา ใส่เครื่องปรุงจนครบแล้วนะคะ เราก็จะผสมเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าสีสันน่ารับประทานมากนะคะ เพราะว่าพริกเกาหลีเขาจะมีสีที่แดงออกส้มนะคะ ทำให้อาหารออกมาน่ารับประทานนะคะ แต่ว่าไม่เผ็ดเลยนะคะ รสชาติเขาจะไม่ออกเผ็ดอย่างพริกไทยนะคะ ถ้าใครอยากให้เผ็ดกว่านี้ก็สามารถเพิ่มปริมาณพริกลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ต้นหอมซอยนะคะ ปุ้ยเป็นคนที่ชอบทานต้นหอมซอย ปุ้ยก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ สุดท้ายเลยก็ตามด้วยผักกาดขาวที่เราพักจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ จากนั้นก็จัดการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะคลุกเคล้าอย่างเบามือนะคะ เราจะไม่ขยำนะคะ เพราะว่าถ้าเราขยำเนี่ย ผักเขาก็จะเละนะคะ เวลาหมักเสร็จแล้วก็จะไม่น่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะค่อยๆตะล่อมผสมจนเข้ากันนะคะ สังเกตเลยได้ว่าตอนนี้ผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ สีสันก็จะออกมาแดงส้มน่ารับประทานมากนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้หาภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ มาหมักทิ้งไว้1คืนค่ะ ปุ้ยก็จะใช้เป็นกล่องพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าปุ้ยคำนวณดูแล้วน่าจะใส่ทั้งหมดพอดีนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพักไว้ประมาณ 1-2 คืนนะคะ เทคนิคก็คือตอนเช้าเราก็ลองมาเปิดแล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าเขาเปรี้ยวตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าเขาเปรี้ยวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำไปใส่ไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เปรี้ยวก็ให้ทิ้งไว้อีกคืนนึงค่ะ สูตรนี้ปุ้ยนำมาดัดแปลงจากสูตรของพี่ซอสะใภ้เกาหลีนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ 1-2 คืนนะคะ อันนี้คือปุ้ยทิ้งไว้ 1-2 คืน แล้วก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะได้กิมจิออกมาประมาณนี้เลยค่ะ สีสันน่ารับประทานมากนะคะ แล้วก็รสชาติปุ้ยชิมแล้วนะคะ ออกมาเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ เพราะว่าเราทำเองเนี่ยจะได้กิมจิที่สะอาดนะคะ แล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราสั่งซื้อเนี่ยตามในเว็บออนไลน์หรือว่าซื้อตามห้างสรรพสินค้านะคะ ประมาณ 200-300 กรัมเนี่ย 70 กว่าบาทเลย ผักทั้งหมดปุ้ยซื้อมาประมาณ100กว่าบาทนะคะ ชั่งกิมจิออกมาแล้วได้ประมาณ 3 กิโลค่ะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วที่สำคัญทำด้วยตัวเองอร่อยด้วยกินเองด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ